อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูนะครับกับซอยตัวหนึ่งครับซอยตัวนี้ครับได้สมญานามว่ามังกรแห่งการทำลายล้างนะครับซึ่งความสามารถของซอยตัวนี้ครับไม่ได้แตกต่างอะไรเลยกับสมญานามของเขาครับเพราะว่าซอยตัวนี้ครับแค่เขาคนเดียวครับก็สามารถทำลายเมืองเมืองได้อย่างง่ายดายสามารถทำลายกองทัพทั้งกองทัพได้อย่างสบายๆหรือแม้แต่อัดหุ่นพระเอกอย่างบีสไลเกอร์ให้ลงไปนอนกับพื้นได้นะครับซึ่งซอยตัวนี้ครับถูกเก็บเป็นความลับของจักรวรรดิแล้วถูกนำมาใช้ในตอนกลางเรื่องเพื่อถล่มกองทัพของฝั่งพระเอกโดยเฉพาะครับนั่นก็คือนี่เลยครับ มังกรแห่งการทำลายล้างเจโนสปิโนเนี่ยนะครับผมซึ่งความสามารถของเขาจะเป็นยังไงครับ story เป็นยังไงเนี่ยเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูในส่วนของกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องเจโนสปิโนครับต้องบอกนะครับว่า ใหญ่มากครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของกล่องนะครับซึ่งอลังการงานสร้างจริงๆครับเราตัดคนตรงนี้ออกไปนะครับจริงๆแล้วเจโนสปิโนเนี่ยตัวจะใหญ่มากครับใหญ่เท่ากล่องนี้เลยนะถ้าเกิดเราเทียบขนาดเป็นของเล่นแล้วก็คนเนี่ยจะขับอยู่ข้างในนะครับแต่พอเป็นของเล่นครับตัวจะเหลือเท่าที่เห็นนะครับจะเล็กลงหน่อยนะ ซึ่งกล่องครับกล่องเท่มากๆนะครับให้ความรู้สึกแบบไอตัวเนี้ยมันโหดมันน่ากลัวมากๆรหัสคือ zw33 ตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ข้างหลังกล่องครับก็จะบอก stat นะครับ stat ของเจโนสปิโนเนี่ยดูตรงนี้ครับ stat เกือบเต็มทุกด้านนะครับความสามารถเนี่ยอลังการงานสร้างสุดๆติดอาวุธเต็มตัวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อาวุธหลักของเขาครับแน่นอน นี่เลยครับ เจโนซอสเซอร์นะครับเจโนซอสเซอร์เนี่ยคือที่ปั่นขนาดใหญ่ที่สามารถหั่นซอยได้ทุกตัวนะครับซึ่งเจ้าเครื่องปั่นนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดโหดมากๆนะครับเพราะงั้นแน่นอนเจโนสปิโนครับเป็นหุ่นที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลักนะครับ แบบนี้เนอะซึ่งมาดูของข้างในกันดีกว่าครับของข้างในครับให้มาทั้งหมด5ชิ้นนะครับก็จะมีเจโนสปิโนครับแล้วก็ให้อาวุธมาอีก4ชิ้นครับเป็นปืนขนาดเป็นปืนใหญ่2อันแล้วก็ปืนกลางอีก2อันนะครับซึ่งอาวุธ2ชิ้นนี้แน่นอนว่าสามารถนำไปได้กับซอยตัวอื่นได้ด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถติดเข้าไปได้เลยเพราะว่าอาวุธ4ชิ้นนี้ครับถูกติดตั้งไว้ที่เจโนสปิโนเพื่อ ให้ตัวเองเนี่ยสามารถต่อสู้ระยะไกลได้บ้างนะครับเป็นการปิดจุดอ่อนระดับหนึ่งแต่แน่นอนครับว่าก็ไม่สามารถต่อกรกับซอยที่แบบยิงระยะไกลแรงๆได้นะครับเพราะงั้นเจ้าตัวนี้จุดอ่อนก็คือที่ว่าอาจจะโดนซอยที่อยู่ระยะไกลเนี่ยเล็งยิงได้อย่างง่ายดายนะครับแต่เนื่องจากเกราะหนามากเจ้าตัวก็แทบจะไม่เป็นไรเลยนะครับโอเคเราก็ติดเกราะของเจโนสปิโนเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ต้องบอกเลยครับว่า ออร่าที่มันแผ่ออกมาจากซอยตัวนี้ครับเป็นออร่าที่แบบมันทรงพลังมันดูน่าเกรงขามมันดูน่ากลัวมากๆนะครับคือเป็นซอยที่เรารู้สึกให้ความรู้สึกว่ามันติดอาวุธเต็มตัวครับเพราะเจ้านี่คือสามารถถล่มทุกอย่างให้ยับได้ในแบบการโจมตีครั้งเดียวครับขาก็ใหญ่ปากก็ใหญ่หางก็ใหญ่แล้วแบบหนามทั้งตัวครับยังมีอาวุธอย่างเจโนซอสเซอร์ข้างบนอีกนะครับเพราะงั้นแน่นอนครับว่าทรงพลังมากๆนะครับเป็นแบบนี้นะ โดยตามเนื้อเรื่องครับเจโนสปิโนครับเป็นซอยที่ถูกจักรวรรดิเนี่ยเก็บเอาไว้แล้วค่อยซ่อมทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนนำมาใช้ตอนกลางเรื่องเพื่อจัดการกับบีสไลเกอร์นะครับผมแน่นอนว่าชนะด้วยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปแพ้กับไรซิ่งไลเกอร์นะครับแล้วหลังจากนั้นครับเจโนสปิโนเนี่ยก็ถูก ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดคือไปจมน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมานะครับ มากู้ซากมาสู้กับตัวนู้นตัวนี้บ้าง แล้วก็อยู่ถึงตอนจบนะครับผม นี่คือน้ำมันของเจโนสปินโนนะครับแน่นอนว่าแต่ความโหดของเขาครับ ตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่อัสบีสไลเกอร์จนถึงไปตัวตัวไม่ใช่ตัวตัวสิต้นถึงไป 2-1 กับเซโรไกซิสเนี่ยครับ ความสามารถของเจโนสปินโนครับน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับผม แบบนี้ครับ โอเคซึ่งในส่วนของอาวุธครับเจโนสปินโนครับเป็นหุ่นที่ติดตั้งอาวุธเยอะมากนะครับ อย่างแรกเลยปืน 4 กระบอกนะครับ อันนี้เป็นปืนระยะไกลนะครับ เป็นบาซูก้าขนาดใหญ่ อันนี้เป็นปืนระยะกลางผมลืมไปเลยเป็นปืนอะไรนะครับผมแต่แน่นอนว่าไม่ใช่ beam rifle นะ แล้วก็ไม่ใช่ particle cannon ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับตามตัวครับ อย่างกรงเล็บนี่ครับ กรงเล็บนี่คือกรงเล็บที่สามารถฉีกซอยตัวหนึ่งได้อย่างง่ายดายนะครับ ปากแน่นอนครับ ปากอันนี้เนี่ยเป็น Heat Fang นะครับ เพราะฉะนั้นพอกัดลงไปเนี่ยสามารถใช้ลายเกราะของซอยได้เลย ส่วนเท้าครับ อย่างที่เห็นครับกรงเล็บใหญ่ขนาดนี้มันสามารถเหยียบซอยตัวนึงให้พังไปได้เลยนะครับ ส่วนหางครับจริงๆแล้วหางเนี่ยก็เป็นหนามนะครับ เพราะฉะนั้นหางนี้คือสามารถเอาฟาดซอยบางตัวให้กระเด็นไปได้ไกลๆ แบบไม่ต้องแคร์อะไรนะครับ แล้วก็นะครับสามารถพ่นไฟออกมาได้นะครับตรงบ่าของเจโนสปินโตตรงนี้ครับสามารถพ่นไฟออกมาได้นะครับ เป็นแบบนี้ซึ่งแค่นี้ก็น่ากลัวสุดๆแล้วนะครับแต่นะครับลูกเล่นหลักของซอยเนี่ยคือการเดิน เพราะงั้นเรามาให้เจโนสปิโนเดินกันดีกว่าครับ ไปเลย จะเดินค่อนข้างช้านะครับ แต่ถามว่าเดินได้ไหม เดินได้ครับ และก้าวค่อนข้างยาวด้วย โดยจุดขยับครับจะมีแขน ปาก ขา แล้วก็หางนะครับ ทั้งหมดเท่านี้เลย ปากจะค่อยๆขยับนะครับ แต่แขนกับขาเนี่ยจะเห็นชัดหน่อย แล้วก็หางด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน โอเค ทีนี้ครับเจโนสปิโนจะต่างกับซอยตัวอื่นครับ ซอยตัวอื่นเนี่ยเวลาเดินไปเรื่อยๆ อาวุธจะเปิดเองใช่ไหมครับ แต่เจโนสปิโนครับไม่เป็นแบบนั้นครับ เราต้องเปิดอาวุธเองครับ ซึ่งก็ลุยเลยบุกิไคโค Weapon Blast นี่นะครับ แล้วก็จะเปิดอาวุธหลักของเจโนสปิโนออกมาครับ เจ้านี่คือเจโนซอสเซอร์ครับ เป็นกรงจักรขนาดใหญ่นะครับ ที่มีความสามารถโหดมากๆ กรงจักรนี้ครับปั่นเร็วมากๆ ซึ่งมันปั่นเร็วในระดับที่ว่าสามารถบดซอยตัวหนึ่งให้แหลกได้เลยในชั่วพริบตานะครับ โดยที่ไม่มีซอยตัวไหนเลยครับ นอกจากเซโรไกซิสสามารถป้องกันกรงจักรนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าเร็กซ์ไวไลเกอร์นะครับบีสไลเกอร์ด้วยนะครับ แต่ละตัวครับหรือตัวที่เกราะหนาๆก็ไม่สามารถป้องกันกรงจักรนี้ได้นะครับ นี่คืออาวุธระยะประชิดที่เรียกได้ว่าแทบจะโหดที่สุดในเรื่องแล้วนะครับ แต่ว่าเจโนซอเซอร์ครับตามในเรื่องนี่คือหักครึ่งไปนะครับจากการปะทะกับ Rising Liger นะครับผมแบบนี้ซึ่งแต่เดี๋ยวก่อนเราจะเปิดให้เดินอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวนี้ครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเจโนซอเซอร์ครับก็นับเป็นข้อเสียในตัวด้วย เพราะว่าเจโนซอเซอร์ครับใช้พลังงานของหุ่นเยอะมากๆ แล้วซอยเนี่ยเป็นเรื่องที่คนขับกับหุ่นใช้พลังงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วครับคนขับจะเหนื่อยไวนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าการใช้เจโนซอเซอร์รัวๆครับต้องเป็นคนขับที่อึดแล้วก็ถึกมากๆด้วย ถึงจะสามารถใช้พลังงานได้อย่างเต็มที่นะครับก็ถือเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ถามว่าคุ้มค่าไหมค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับพลังขนาดนี้เนอะโอเคเพราะฉะนั้นเรามาเดินเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับโดยที่รอบนี้ครับเราเปิดเจโนซอเซอร์แล้วนะครับผมเพราะงั้นลุยเลย จะเห็นว่าเจโนซอเซอร์ครับมันหมุนได้นะครับนี่ แต่ว่าค่อยๆหมุนนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับจะว่าไงดีคือมันไม่ได้หมุนเร็วขนาดนั้นนะครับแล้วก็ต้องจ้างทำหุ่นให้ตรงด้วยถึงจะสามารถหมุนได้นะครับผมนี่ก็ถือเป็นข้อเสียเล็กๆแต่ว่าถามว่ายังไงล่ะ คือเป็นลูกเล่นที่ทีดีไหมคือถ้าเกิดสมมุติเราตามในเรื่องเลยครับไอ้นี่คือปั่นแบบปั่น spin เป็นเบรเบดเลยครับแบบนี้เลยแต่ว่าพอยของเล่นคือปั่นทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนื่องจากว่าป้องกันอันตรายนะอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะไม่เห็นดูโหดอะไรขนาดนั้นเลยแต่ว่า ต้องบอกนะครับว่าในเรื่องคือโหดจริงๆครับในเรื่องเนี่ยมันโหดมากนะครับผมเพราะงั้นถามว่าของเล่นปั่นได้ขนาดนี้อลังการไหมผมก็ชอบมากแล้วนะครับแล้วก็พอเปิดตัวนี้ครับตรงปากจะมีไฟสีแดงขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นเหมือนกับตอนที่ตัวนี้กำลังพ่นไฟแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับเพราะงั้นแน่นอนครับว่าตัวนี้ครับลูกเล่นคุ้มมากมีทั้งไฟมีทั้งอาวุธให้ปืนมาเพิ่มนะครับแถมตัวยังใหญ่ด้วยครับที่สำคัญคือเป็นหนึ่งในตัวที่อัดให้พระเอกของเราเนี่ยลงไปนอนกับพื้นแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นถามว่ามันคุ้มค่าไหมกับการที่เรามีซอยเท่ๆที่สามารถอัดพระเอกให้ลงไปนอนได้ต้องบอกนะครับว่า คุ้มค่ามากนะครับผมโอเคครับ และนี่แหละครับก็คือการรีวิวประจำวันนี้ครับกับ Genospino นะครับผมซึ่งเป็นซอยที่ได้ฉายาว่ามังกรแห่งการทำลายล้างครับรวมถึงพลังของเขาครับไม่ได้ต่างอะไรกับฉายาแม้แต่นิดเดียวนะครับอลังการจริงๆโอเคครับแล้วก็วันนี้เนี่ยวิดีโอมีเท่านี้เลยนะใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย